วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมผีอะไรไม่รู้นะประมาณว่าภาษาอังกฤษไม่ออกมาเริ่มกันเลย เอาอันไหนดีเงินพอไหมเงินมีแค่สามพันเขาต้องซื้อประมาณสองหมื่นช่างแม่งไปก่อนเลย เราก็เข้าไปเล่นเลย อันอันไหนวะกดอันนี้เหรอ ใช่ไหมกดถึกไหมอ่ะโอเค โอเคถึกด้วยว้าว นี่ เอาเราจะไปประตูนี้ก่อนเลย เอ้ย ภาษาผีเราไม่กลัวหรอกท่านผู้ชมเชื่อปะ ว้ายเฮียเย็ดแม่ ว้าย เฮียเอ้ย เมื่อกี้ไม่ได้กลัวผีนะครับวันนี้เมื่อกี้ เมื่อกี้เราไม่ได้เห็นผี คนเพิ่มเสียงนิดหน่อยได้ยินหรือเปล่าได้ยินเสียงเออ ทางนี้เป็นทางตันเออ เชื่อปะว่าเราจะต้องหาอะไรอ่ะ ฮะ ทางนี้ทางออกเราจะไปทางนี้ เราจะได้เจออะไรบ้างอะนะทุกคนเราต้องเก็บเอ่อสมุดใช่ไหม เราค่อยไปดีกว่าไปทางนี้ก่อนเลย ว้ายเย็ดแม่บอกมึงตายเลย โอ้ไม่นะซอล่า หน้าฉันแดงหมดเลย โกรธเธอโอ้ต้องการเคลียร์ คุณแกนั่นแหละ เออ ประตู เออไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอ้ยขี้โอ้ยเย็ดแม่เจอผีด้วยโอ้โห ช่างแม่งเถอะ เราต้องการอะไรอะไรวะ ทางตัน เราจะต้องไปเอ่อที่ไหน ทางนี้ นี่ก็เปิดเลยนี่ไง ขอบคุณที่ห้องนี้มีประโยชน์มากโอเคเรา เราคงจะไม่ได้กลับมาที่นี่อีกแล้วนะ ทางนี้ทางอะไรทางตัน เราไม่สนใจเออเราต้องไปทางนี้ เลี้ยว เลี้ยวโอ้ไม่มี เออ ตัน โอ้ยเราก็ต้องเดินยาว อะไรเดินยาววะเราต้องไปทางนี้ ใช่ไหมโอเคมีอะไรให้ฉันไหมโอ้นี่ไงสมุดอันเล่มที่สาม ว้าว เราขาดอีก หนึ่งสองสามสี่อ้าวไม่ใช่สามสี่ห้าหก สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเหลืออีก เท่าไหร่ไม่รู้ เหลืออยู่สี่อัน ใช่ไหม เออ น่าจะใช่มั้ง ขอโทษผมตกเลข ไม่เจอผีเลยอ่ะทุกคน ผีหายไปไหนกันหมดอ่ะ โอ้ มีแต่นะผีกระจอกอะครับเออ ผู้ช่วยไม่ได้อะ ผีมันก็ไม่น่ากลัวนะทุกคนนะ เปิดใจเล่นเกมนี้ซะเถอะ เราต้องการคีย์ ยังไม่เจอผีเลย อยากเจอผีสักตัวหนึ่ง เอ๊ะ มันเปิดให้เราเลยเหรอ แต่ไม่มีสมุดอะ ห้องเลือด ว้าว อยากไปดูห้องเลือดอ่ะ อาจจะหมอ อะไรวะ ไอ้เหี้ยเสียงหอยหวนหนึ่งก็สี่ซาร่า เออ เออ ไม่มี เอ้า เราได้ห้าตั้งแต่ตอนไหนวะ ว้า ว้า โอ้ เอียงวะเฮ้ย อะไรวะทุกคน มันเกิดอะไรขึ้น มันหลอกล่อเรา มันเอาเราจนตายเลยเหรอฮอนดิฮอน โฆษณาขึ้น โอ้ my god ชิบหายแล้ว ลืมปิดเน็ต ว้าว เดี๋ยวปิดเน็ตก่อน ปิดเน็ต โอเค ต่อต่อต่อ ต่อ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  ไม่ไหวแล้ว เราจะไปแก้แค้น เฮ้ ทำเราได้ เราต้องฆ่ามันอย่างเดียว โหโอ้ย ออกมาก็เจอกุญแจเลย เออ ในนี้มีอะไรไหมครับ เออเออเออ ปึ๊บ เฮ้ยสมุด โหได้หนึ่งอันแล้วอ่ะว้าย มันเมื่อกี้มันดูดเราอ่ะทุกคน เอาทางตัน ฉันไม่อยากเจอนายนะซาร่าอย่าหลอกล้อนฉันเลย ฉันกลัวเธอแล้ว อะไรวะเนี่ย ทางนี้ทางนี้ ปุ๊บ โอเค เป็นห้องที่ใหญ่มาก มั้ง ไว้เฮียวิ่งไล่ไอ้เฮีย เออขอบคุณที่พามาหากรรไกรเอ้ยไม่ใช่กรรไกรกุญแจ สองว้ายเย็ด มีไหมไม่มี เธอเป็นผีที่เชี่ยมาก เราไม่สนใจนางนะครับเราก็ต้องหา มีกุญแจดอกที่สอง เราได้สองดอกแล้ว โอ้ มีอะไรเย็ดแม่เอ้ย อ๋อมีเอ่อสมุดอ๋อเราไม่ได้กลัวอะไรนะเมื่อกี้เราไม่ได้กลัวอะไร ฮือฮ่าฮ่า โอ๊ย นอนลงอีกแล้ว ว่าเย็ด ไปไป ว้ายยังมาไปอีก โอเคไปแล้ว ที่เกมนี้เล่นง่ายมากเลยนะ ฉันที่ฉันบอกว่ามันเล่นง่ายเพราะว่า ทางตันไม่มีอะไร เราไปทางนี้ ทางนี้ทางนี้เท่านั้น <gasps> โอ้ จะไม่มีอะไรให้ฉันเลยหรือไงอ่ะ เอ๊ะ ไม่เจอ แต่อันเจอไอ้เหี้ยนี่แป๊บนึงเอาได้สี่อันแล้ว โอ้ยหยิด ไม่ได้ตกใจไม่ได้ตกใจเมื่อกี้ตกใจเออคุณแกเฉยๆ เมื่อกี้มันโผล่มาต่อหน้าเราต่อตาก็ช่างแม่งเถอะ ไปได้อีกสี่อัน สี่อันสี่อันสี่อัน มีทางไปต่อแล้ว มันไม่ใช่ทางตันเดี๋ยวไอ้ไรโต ทุกคน เราก็ตามหาที่ เอ่อ เดินกลับฝั่งนี้จะเอาไม่ใช่ เออภาษาไทยสตี ทางนี้ ทางนี้ ฮ่าฮ่าฉลาดฉลาด อ๋อ ทางนี้ เออ ไม่ใช่ เราไปทางนี้ ว้าวตรงเยอะไปเลย เจอไหม เป็นไงล่ะ innocent ไม่ใช่ innocent ดิ มีอะไรฉันไหม ว้ายเหยียดเด้อ สมุดมาแล้ว เมื่อกี้เราไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้นคนไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นที่เราพูดต่อไปนี้ เออจะแปดนาทีแล้ว อะไรจะดูฉันทำไมอะหล่อนเธออยู่ไหน มาปะมาตีกับฉันไหมฮะได้หกแล้วเหลืออีกสองอัน หายากจังวะ อืมมันหายากมากเลยนะทุกคนนะ เอ้ย อืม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 ทางตัน ชอบมาทางตันจังเลยนะเราเนี่ย อืมนะ ก็ประมาณนั้นแหละทุกคนเออ อืมอืม อะไรไปได้บ้าง ทางนี้เหมือนจะเป็นทางออกไปทางนู้น เราก็ไม่ต้องสนใจเพราะว่าเราจะ เออเราต้องสนใจแล้ว เออ ทางนี้เราเคยมาแล้วใช่ไหม โอเคเราจะไปทางนี้ เราก็เลือกทางเฮ้ย ฮ่าฮ่าดูดวิญญาณฉันไปตายไม่ได้หรอกฮ่าฮ่าฉันมีไหวไป โอ้ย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  โอ้ย ฮอน มันมีเท่านี้อีหลีบอกว่า เฮ้ยอีกแล้วเดินกันอีกแล้ว โอ้ย ลุกขึ้นไหม ไว้ ไว้เหยียบ โอ้ย เริ่มเฉยเริ่มเฉย โอ้ไปทางเก่า ทางเก่าเราต้องไปทางนี้ แต่ทางนี้เราเคยมาแล้วเราก็รู้แล้วว่ามันจะเป็นยังไง เราไปทางนี้ใช่ไหม เออไม่ใช่ เอ้ย อะไรมาเนี่ยหาไม่เจอนี่ เอาอ้อมเป็นสิบกว่ารอบแล้วมันหาไม่เจอเลยประตูอ่ะเอานี่ เจอไหม มีให้กูเถอะกูขอ ไม่มี บ้าเอ้ย ทำไมไม่มีให้ฉัน กูอยากออกไปจากที่นี่แล้ว ปึ๊บปึ๊บ ว้ายเหย็ด ไม่มีอะไรทั้งนั้นโอ้คุณแกขอบคุณ เหลืออีกหนึ่งเล่มทุกคน ฮ่าฮ่ากูได้ออกได้แล้ว ตุ้ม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  โอ้โห ฉันจะได้ออกไปแล้วนะ ผีบ้าฉันได้ออกจากที่นี่แล้ว ฉันไม่สนใจเธอหรอกนะว่าเธอจะไปอยู่ที่ไหน ฮ่าฉันรู้จักวิธีการหลบเธอแล้วซาร่า ฉันเก่งฉันเจ๋งฉันฉลาด เออนี่ไงทางออก นะโมตัสสะออกเพียง แด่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 อุ้ยตกใจอดีไปไปไป ก็สำหรับคลิปเดียวไว้ที่นี่ก่อนแล้วกันเนาะทุกคนนะ ก็ไปเจอกันอีก part หน้าแล้วกัน bye bye